ผมได้รับผลกระทบก็คือไม่สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าแล้วก็สอนพระคัมภีร์กับอนุชนได้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดการเรียนการสอน สำหรับนักศึกษาได้ ก็คือไม่สามารถที่จะกลับไปหาครอบครัวได้ ซึ่งเราต้องใช้ชีวิตทุกๆวันอยู่แล้ว ก็คือต้องดำเนินชีวิตไปทุกๆวัน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะมีสันติสุข เราจะมีความสุขได้อย่างไรในสถานการณ์ในช่วงนี้ อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็ใช้ชีวิตโดยการที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา ในด้านของการอภิบาลอนุชนนะครับ อันนี้เป็นปัญหา เพราะว่าไม่สามารถที่จะนมัสการพระเจ้า แล้วก็สอนพระคัมภีร์กับอนุชนได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่หนึ่ง แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือผม กำลังสอนเป็นอาจารย์อยู่ที่พระคริสตธรรมราหูภาคที่สิบแปด ก็ไม่สามารถที่จะเปิดการเรียนการสอน สำหรับนักศึกษาได้ แล้วก็ในส่วนตัวก็มีปัญหาก็คือไม่สามารถที่จะกลับไปหาครอบครัวได้ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยผมก็จะ กลับไปหา พ่อแม่กับกลับไปหาญาติพี่น้องที่บ้านประมาณปีละครั้งสองครั้ง การสอนหรือว่าการอภิบาลสำหรับอนุชนนะครับ เราก็จะใช้วิธี ในการสอนออนไลน์นะครับ หรือว่าสอนพระคัมภีร์โดยการบันทึกเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งให้กับอนุชนนะครับ ในส่วนของการสอน นักศึกษานะครับ เราก็จะทำเป็นวิดีโอ แล้วก็ทำเป็นการบ้านนะครับ ส่งให้กับนักศึกษาในในกลุ่มของนักศึกษานะครับ นักศึกษาบางคนอยู่ในพื้นที่สูงเนี่ยเราก็ใช้วิธีโดยการที่บางครั้งนักศึกษาอาจจะลงมาในที่ที่มีสัญญาณ เราก็จะส่งทำเป็นการบ้าน แล้วก็ทำเป็นวิดีโอสอนให้กับนักศึกษาครับในช่วงวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่นะ ตอนแรกรู้สึกว่ากลัวนะครับ ตัวผมเองก็รู้สึกกังวลนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็มีทั้ง สมาชิกมีทั้งผู้รับใช้ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็รู้สึกกังวลว่าเราจะออกเราออกไปข้างนอกกลับมาแล้วติดโรคมาหรือเปล่า เนี่ยครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือถ้าเรากลับบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะเอาโรคไปให้กับคนที่บ้านหรือเปล่า การติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็การอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ไว้วางใจในพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่ง ที่ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและทรงเป็นกำบังของข้าพระองค์ทั้งหลายและเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามวิกฤตที่ยากลำบากนะครับก็พระเจ้าก็ได้สัญญาว่าพระเจ้าจะทรงอยู่กับเราในยามที่เราทุกข์ใจ ในยามที่เราได้เจอกับปัญหา หรือว่าในยามที่เรากำลังเผชิญกับโรคร้ายที่กำลังเผชิญครับ ให้เราก้าวไปข้างหน้าโดยที่ ไว้วางใจในพระเจ้า แล้วก็เชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงนำพระเจ้าจะทรงเป็นที่ลี้ภัยของเราทั้งหลาย อย่ามองว่า ปัญหาที่เราเผชิญอยู่นั้นยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าแต่ให้เรามองว่า พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ใช้ชีวิตโดยการที่ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา